ใครจะเข้าหาคุณแบบรุกหนักมาก ขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะ มีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ The Magician พลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก The Empress พลังงานของคนธาตุดิน มังกรพฤษภกัน ห้าถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ Wheel of Fortune พลังงานของคนธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู แล้วก็ King ถือไม้พลังงานของคนธาตุไฟ มีพลังงานของคนธาตุน้ำ คนธาตุดิน คนธาตุไฟนะคะ พลังงานสวยนะคะ เป็นคนจิตใจดี มองโลกในแง่ดี เป็นคนเก่ง ทำงานเก่ง เก่งงานนอกบ้านในบ้าน ขยันอดทนนะคะ ช่างพูดช่างคุย เจรจาต่อรองเก่งมากๆ ทันคนทันเกมด้วย แม้จะมีเรื่องราวนะคะ สถานการณ์บางสิ่งบางอย่างที่เป็นเรื่องราวในอดีต ที่คุณเสียใจ ที่คุณผิดหวัง แล้วคุณยังจำมาจนถึงวันนี้ แต่ว่าในตอนนี้สถานการณ์ในตอนนี้คุณเข้มแข็งมากขึ้นกว่าเดิมแล้วนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นบทเรียนที่คุณจะหลีกเลี่ยง ไม่ทำแบบเดิม ไม่กลับไปเจ็บแบบเดิมก็ได้นะคะ เรามาดูกันว่าคนที่จะเข้ามาหาคุณแบบรุกหนักมากเขาคือใครนะคะ ใครที่จะเข้ามาหาคุณแบบรุกหนักมาก The Sun พลังงานของคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู Strength พลังงานของคนราศีสิงห์ อัศวินถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก อัศวินถือไม้พลังงานของคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู เก้าเหรียญพลังงานของคนธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภกัน มีพลังงานของคนธาตุไฟ คนธาตุน้ำ คนธาตุดิน พลังงานของเขาสวยมากๆ โดยเฉพาะหากว่าคุณทั้งคู่เป็นคนโสดนะคะ มีเกณฑ์มากๆว่าคนโสดคุณจะมีคนเข้ามาเปิดหัวใจของคุณนะคะ อาจจะเป็นคนทางไกล อยู่ห่างไกลกันนะคะ อยู่กับคนละที่ มีความชัดเจน มีความเข้มแข็ง เป็นคนเก่ง เก่งพอกัน เก่งทันกัน อ่านใจกันออกนะคะ ร่าเริงสดใส ชัดเจน มีเป้าหมายในชีวิต เป็นคนที่ไม่ค่อยโมโหนะคะ ค่อนข้างจะคุมอารมณ์ของตัวเองได้เป็นอย่างดี มีทั้ง IQ EQ เลยนะคะ แล้วก็มีความอ่อนโยน มีความจริงใจ เวลาที่เขาเข้ามาหาคุณชัดเจนมากๆถึงการจีบ การอยากรู้จัก การเรียนรู้ เป็นคนที่ชัดเจน เป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่บุคลิกดี แต่งตัวดีมากๆด้วยนะคะ เป็นคนที่มีบุคลิกดีทั้งคุณแล้วก็เขา เก่งพูด เก่งเจรจา เก่งโน้มน้าวใจ เก่งใช้คำพูดเหมือนกันทั้งคู่เลยนะคะ คล้ายกันทั้งคู่เลย แต่ว่าตัวคุณอาจมีอดีตที่ฝังใจอยู่ ตอนนี้คุณก็มีความสุขดีกับความเป็นโสด กับชีวิตที่เป็นอยู่ในตอนนี้นะคะ หน้าที่การงานอะไรก็ค่อนข้างมั่นคง อาจจะไม่ได้ถึงขั้นว่าโสดสนิทนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ตัดสินใจเลือกใคร แต่ตัวเขามาก็แบบเป็นคนที่มีความเจ้าชู้ มีตัวเลือก มีทางเลือกเหมือนกัน แต่ก็ยังไม่ได้ตัดสินใจเลือกใคร แต่พอได้มาพบมาเจอกับคุณเหมือนกับอยากจะเป็นเจ้าของหัวใจ อยากครอบครอง อยากพิชิตใจ เขามองว่าคุณ มีเสน่ห์มากๆในตัวเขานะคะ อาจจะออกแนวแบบอยากเด็ดดอกฟ้า หรือว่าอยากเป็นเจ้าของหัวใจของคนที่เขารู้สึกว่าเขาชอบมากๆ ดูดีมากๆ เขาตกหลุมรักแล้วเขาอยากจีบ เขาอยากเป็นเจ้าของนั่นเองนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าทำไมเขาถึงจะรุกคุณแบบหนักมาก แล้วก็สาเหตุอะไรที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาชอบคุณมากๆนะคะ เขาจะทำยังไงนะคะ แล้วก็เพราะอะไรนะคะ ความชอบนี้นะคะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในตอนนี้นะคะ เพราะอะไรนะคะ เกิดจากอะไรนะคะ สี่เหรียญนะคะ เด็กถือดาบ เขาน่าจะแอบชอบคุณมาสักพักแล้วจนมั่นใจว่าคุณเป็นคนโสด เขารู้ว่าคุณเป็นคนที่หวงแหนตัวเองพอสมควรนะคะ น่าจะตามมองตามส่องคุณมาสักพักแล้วด้วยนะคะ รู้จักกัน คุณอาจจะไม่ได้รู้จักเขา แต่เขารู้จักคุณมาสักพัก เพราะมีพลังงานของการแอบมอง แอบตาม แอบส่อง แอบสืบนะคะ อาจจะมีคนที่ใกล้ตัวคุณรู้จักกับเขา หรือว่าอาจจะรู้จักกันผ่านช่องทางออนไลน์ก็ได้เหมือนกันนะคะ ไม่ยอมใครนะคะ เขาก็รู้ว่าคุณก็ไม่ได้โสดสนิทนั่นเองนะคะ ถ้าหากว่าต้องสู้เขาก็จะสู้ เขาจะต้องเป็นคนนั้นคนที่ชนะ แล้วก็ได้ครอบครองหัวใจของคุณนั่นเอง ได้รับโอกาสจากคุณหรือว่าความรู้สึกของเขาที่เขามีให้กับคุณนะคะ ไม่ได้มีคำอธิบาย ไม่ได้เหมือนใคร มีความพิเศษ เป็นความเสน่หา เป็นความรู้สึกของเขาที่มาจากความรู้สึกภายในใจของเขาเลยนั่นเองนะคะ อยากพูดอยากคุยนะคะ อยากเคลียร์ใจหรือว่าโดยเฉพาะหากมีเพื่อนอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะคะ หรือว่าคนใกล้ตัวคุณรู้จักกับเขา แล้วได้เอ่ยถึงคุณได้พูดคุยถึงคุณ เขาจะรู้สึก สนใจ เขาจะอยากฟังทุกเรื่องราวที่เกี่ยวกับคุณมากๆนะคะ สามเหรียญอาจจะหมายถึงอยากพูดอยากคุยกับคุณ อยากจะทำความรู้จัก อยากสนิทสนม หรือบางทีก็อาจจะเป็นการ มีตัวกลาง มีคนกลาง ในการพูดคุยบอกกล่าวเรื่องราวของคุณให้เขาได้ฟัง หากว่าคุณเป็นคนโสด ผ่านเรื่องราวเจ็บปวดเสียใจความผิดหวังรักแย่ๆมาก่อนนะคะ ตอนนี้ก็อาจจะยังเจ็บอยู่ หรือบางทีก็อาจจะเหลือไว้แค่บทเรียนที่จะไม่กลับไปเจ็บแบบเดิม ไม่กลับไปช้ำแบบเดิมนะคะ มีความสุขดีกับชีวิตที่เป็นอยู่ในตอนนี้ ไม่ได้ถึงขั้นว่าโสดสนิท มีคนเข้ามาพูดมาคุยแต่ก็ยังไม่ได้รู้สึกคลิก ไม่ได้รู้สึกว่าพิเศษกับใคร คุณเป็นคนที่เชื่อในโชคชะตา เชื่อในพรหมลิขิต หากว่าใช่ คุณจะรู้สึกว่าคนคนนี้ใช่ตั้งแต่แรกพบแรกเจอ คุณจะรู้สึกสบายใจ รู้สึกถูกอกถูกใจ หรือว่าอาจจะรู้สึกว่าเหมือนสนิทสนม เหมือนรู้จักกันมานาน พูดคุยแล้วคลิกกันไปในทิศทางเดียวกันนะคะ เขาคนนี้คนที่จะรุกคุณหนักมาก เขามีความชัดเจนมากๆ ถึงการจีบ การอยากรู้จัก อยากสนิทสนม อยากคบ อยากคุย อยากเป็นแฟนนะคะ มีความร่าเริง มีความสดใส เป็นคนเก่ง พูดคุยแล้วคือทันกัน เข้าอกเข้าใจกัน มีไลฟ์สไตล์ มีแนวทาง มี mindset ไปในทิศทางเดียวกันนะคะ ค่อนข้างจะจูนกันติดง่าย ค่อนข้างจะพูดคุยกันถูกคอพอสมควร เป็นคนที่มีเสน่ห์ บุคลิกดี ช่างพูดช่างคุย เอาอกเอาใจเก่ง อัธยาศัยดีนะคะ หากว่าตอนนี้มีใครบางคนที่มีบุคลิกประมาณนี้เข้ามาจีบคุณนะคะ เขานั่นเองคือคนที่รุกคุณหนักมาก เพราะว่าเขาชอบในความเป็นคุณ เขาชอบคุณมาสักพัก เขาตามสืบตามส่องเรื่องราวของคุณมาสักพัก จนแน่ใจจนมั่นใจว่าคุณยังไม่ได้ตัดสินใจเลือกใคร เขาจึงพร้อมที่จะเสนอตัวเองเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกในหัวใจของคุณให้คุณพิจารณานั่นเองนะคะ